ยายลาขอบคุณนะคะ ลืมลืมเพิ่นว่า ฮ่าฮ่าเพิ่นว่า คุณอุสวัสดีค่ะ จากคุณยายลามักม่วนนะคะ ไปทำบุญสองมื้อติดกัน อากาศก็ร้อนร้อน ฝันดีต่องวดจ้ะยายลางวดนี้แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ฝันตั้งแต่มื้อก่อนวันพระ ฝันตั้งแต่ก่อนมื้อก่อนวันพระแล้ว พอฝันแล้วบัดนี้ ก็เลยไปซื้อ ซื้อไว้แล้วก็เลยไปเสี่ยง นอนนอนเสี่ยงเบิ่ง ก็บ่ได้คิดอิหยังดอก ก็บ่ได้เสี่ยงว่าเสี่ยงว่า อั่น คันสิอันนั้นอันนี้ให้ฝันเด้อก็บ่ได้ว่าเดะ แต่ว่าหั้นซื้อแล้วก็นั่งสมาธิธรรมดาปกติ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นอน ประมาณตีสี่ ตีสี่เกือบตีห้า ฝันว่าผู้หญิงใส่ชุดขาว เอา อั่น ถ้วยซุปมาให้ แค่ อั่น แกง อั่น แกง อั่น คล้ายคล้ายแบบเต้าหู้ เต้าหู้หลอดน่ะแหม แต่ว่าบ่ บ่แม่นเต้าหู้หลอดเดะ เราก็เลยว่าเราขอถ้วยหนึ่ง เรา เราเลยว่าเราขอถ้วยหนึ่ง เพิ่นเลยบอกว่าถ้วยหนึ่งบ่พอดอกเพิ่นว่าจั่งซี้แหม เพิ่นเลยว่าเอาไปสองถ้วยโลด เพิ่นเทให้เต็มเต็มแหม เอาไปกินเพิ่นว่า อั่น กำลังท้องกำลังไส้เพิ่นว่า ฝันว่าเจ้าของน่ะท้องแหม ก็เลยคิดว่ามันเข้าแล้วน่ะแหมยายลา แต่ว่าก็พู้นล่ะฮอดใกล้ฮอดใกล้ใกล้มื้อพู้นล่ะ จั่งสิ อั่น แบ่งปัน เอฟ ซี พี่น้อง ผู้ใดเผื่อผู้ใด อั่น สิมีโชคมีลาภ ห้าบาทซื้อไปห้าบาทสิบบาทก็บ่เป็นหยัง เราก็บ่ต้องไปคาดหวังอิหยังมากมาย เพิ่นเลยบอกว่า อั่น กำลังท้องอยู่เพิ่นว่าให้กินส่ำนั้นมันบ่พอดอกเพิ่นว่า เพิ่นก็เทให้สองถ้วยเต็มเต็ม บัดนี้ก็เลยเจ้าของก็กินว่าซั้น น่าจะมีลุ้นอยู่นะ ยี่สิบแปดนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเหลืออีกสองนาทีค่ะ ที่แรกว่าจะอยู่ให้ถึงชั่วโมง ไม่มีไม่มีลมบนน่ะ คอมคือดับเนาะมื้อนี้เนาะ ไฟมาบ่สม่ำเสมอบ่ ขอบคุณพี่อุนะคะ ขอบคุณคุณยลามักม่วนค่ะ ขอบคุณพี่อุ อุบ้านนอกนิวยอร์กค่ะ แล้วก็ขอบคุณคนคอนหวันด้วยนะคะ ขอบคุณน้องฟิล์ม ที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ อีกหนึ่งนาทีค่ะ ลงแล้วค่ะ จะค่อยไปให้อาหารปลา ไปสายหน่อย ปลาไม่ได้กินอาหารสองวันสามวันแล้วเนี่ย ป่านนี้มองทางแม่แล้วมั้ง